จัดไปนะฮะ อ่ะ นี่นะครับเวลาลูกค้าสั่งซื้อนะครับเวลาลูกค้าสั่งซื้อ Osmo Pocket นะครับสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ก็คือนี่แน่นอนครับ Osmo Pocket นะครับแล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นใบรับประกันสินค้าจากทาง KRCSHOP นะครับตัวแทนจำหน่าย DJI อย่างเป็นทางการนะครับ นี่ นะครับ พร้อม Serial Number วันที่ที่คุณซื้อ นะครับอันนี้ นะครับ เอาไว้ตรงนี้ <coughs> เข้ามุมนะครับ หลังจากที่ได้อันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมานะครับสอนว่า คุณได้แล้วเนี่ยคุณจะใช้งานมันได้อย่างไรนะครับอันนี้ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แกะออกมาก่อนนะครับอันนี้ตัวใหม่เลยนะครับอันนี้ เพื่อนกิฟนะครับกิฟฟิกเลซี่ฮัสเบนนะครับกิฟฟิกเลซี่ฮัสเบนเป็น VJ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนทำพวก ภาพวิดีโอเอฟเฟกต์นะครับตามงาน festival ต่างๆนะครับ ดังมาก ซื้อมาแล้วบางคนบอกไลฟ์ได้แต่หาไม่เจอนะครับ ยินดีด้วยครับ Osmo Pocket ตอนนี้ยังไลฟ์ไม่ได้นะครับยินดีด้วยครับนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่บอกว่าไลฟ์ได้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับแต่ว่า ล่าสุดคือมันไลฟ์ไม่ได้นะครับมันไลฟ์ไม่ได้นะครับ เสียใจด้วยนะครับอ่ะ พอเราได้นี่มาแหละนะครับเราก็ จะมา ก่อนอื่นเลยนะครับ Download แอปครับนะครับ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับเข้า App Store นะครับ เข้า App Store เสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เรา search นะครับ search MIMO เฉยๆไม่ได้นะครับมันจะออกมาเยอะมากให้เรา search DJI เว้นวรรค MIMO นะครับนี่ครับ DJI MIMO นะครับ เราก็ดาวน์โหลดมาอันนี้พอดีผมเคยดาวน์โหลดอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับเป็น iTunes Store เดียวกันก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับถ้าไม่เคยดาวน์โหลดก็ให้มันเขาจะให้ใส่ password นะครับ เดี๋ยวเรารอดาวน์โหลดนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ MIMO ยังไม่สามารถที่จะทำการ live streaming ไปยัง Facebook หรือ YouTube ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันพร้อมหมดนะครับทุกอย่างมันพร้อมหมดที่จะ ทำการไลฟ์แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยยังไม่ปล่อยออกมานะครับอาจจะเป็นเนื่องจาก ตัว Osmo Mobile 2 ซึ่งสามารถไลฟ์ได้เนี่ยก็ยังขายอยู่นะครับ ก็ น่าจะกักไว้ให้กับ Osmo Mobile 2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ นี่ ประมาณ 70-80% ละนะครับ อันนี้เป็นการโหลดผ่าน Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็เปิดแอปครับ นะครับ เปิดแอปนี่แอปสวยงามนะครับ แอปสวยงาม DJI MIMO แอปนะครับ ก็จะให้กดนี่เรากด agree ไปตกลงนะครับเขาจะมีข้อตกลงในการใช้งานเลยของเรานะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเขาจะถามว่าขอ แอป DJI MIMO เนี่ยนะครับ เข้าถึงรูปภาพอัลบั้มของเราเรากดโอเคนะครับเขาบอกขอเข้าถึง
Download DJI Mimo from the App Store.
location นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอ ครับ
Power on the Osmo Pocket.
introduce
Remove the universal port's cover and mount the smartphone adapter.
มีวิธีใช้นะครับ
Connect the mobile device to the Osmo Pocket with the smartphone adapter, and the DJI Mimo app will pop up automatically. If your device is not activated, the app will automatically import
เอาเป็นว่า
Turn on Upload Device Information.
เขาจะมีวิดีโอนะครับ
The server to upload the Osmo
introduce คือวิธีการนี่แหละ แต่เดี๋ยวผมไม่เป็นไร
Tap Next.
เดี๋ยวช่างมัน เดี๋ยว
Please activate after.
นั่นไม่ยอมไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเอา Osmo Pocket มานะครับ แล้วก็นะครับคุณต้องใช้ ถ้าคุณใช้ iPhone นะครับ ก็ให้เอาอะแดปเตอร์ที่เป็นLightning นะครับ Lightning adapter ออกมานะครับ ถ้าคุณใช้ Android นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณใช้ Android คุณก็ 50-50 ว่าคุณจะ activate ได้หรือ activate ไม่ได้ ถ้าคุณใช้ Lightning นะครับ activate ได้ 100% เพราะว่าเป็นพอร์ต Lightning เป็น iOS แต่ถ้าเป็น Android คนที่ใช้ Micro activate ยังไงครับ คนที่ใช้ Micro คุณอาจจะต้องหา USB-C to Micro USB adapter มาเพื่อที่จะ activate เพราะว่ามันแถม USB-C มานะครับ USB-C มากับ Lightning มาเราใช้เป็น iPhone นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องใช้อันนี้ครับนะครับ Lightning adapter นะครับ ปึ๊บ นะครับทำการเสียบตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ออกมา นี่ปึ๊บ นะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป ปั๊บนะครับ เสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวขอแกะอันนี้ออกก่อนนะครับ จะได้เห็น นะครับ จะได้เห็น อันนี้ด้วยเดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อนนะครับ จะได้เห็น นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับทำการเสียบ เข้าไปนะครับ ที่ตัวแอปอย่างนี้ นะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องนะครับปึ๊บ นะครับเปิดเครื่องปึ๊บ นะครับนี้เลือกภาษา นะครับ มันจะขึ้นว่ามันตรงนี้มันจะขึ้นว่า device not activate แต่ว่ามันเสียบโทรศัพท์แล้ว มันจะเข้าสู่ขั้นตอนการ activate ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะถามเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราตกลงกับเขาไหมเรื่องของวิธีการใช้งาน แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขอะไรต่างๆ พวกนี้ ถ้าใครมีเวลาก็นั่งอ่านนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่อ่านคุณอาจจะเสียประโยชน์นะครับได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีไว้เลยนะฮะ เรื่องของถ้าคุณใช้ไปแล้วแม่งเสือกระเบิดใส่หน้านี่ เขาก็จะไม่รับผิดชอบ นะครับ ประมาณนั้น general exception เห็นไหมไม่ เนี่ย ไม่รับผิดชอบความเสียหายถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละนะครับ อันนี้เมื่อกี้บอกว่าถ้าระเบิดใส่หน้าไม่รับผิดชอบผมพูดเล่น ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยลองไปอ่านดูนะครับ ใครมีเวลาก็ไปอ่านดู แต่ผมไม่มีเวลาผมกด agree เลยป๊อบนะครับ เรียบร้อยมานี่เขาจะเข้าสู่หน้าการ activate Osmo Pocket นะครับเขาก็จะให้เสียบเข้าไปเนี่ยเราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะ เขาก็จะถามว่า เราจะอ๋อเขาบอกให้เสียบเขาบอกให้เสียบครับปุ๊บ นะครับ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมเขาบอกว่าให้เราคลิกตรงนี้ upload device information คือยอมรับในการดึงข้อมูลจากตัวนี้ส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ DJI เรากด upload device information นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากด next ปุ๊บ เขาจะถามเลยว่า please log in อ๋อ please log in to DJI account ใครยังไม่มี DJI account ก็ไปสมัครนะครับ ถ้าใครมีแล้วกด log in มันจะเข้ามาสู่หน้าการ log in นะครับมันก็จะมีให้เลือกระหว่าง register ใหม่ คือลงทะเบียน account ใหม่กับ log in นะครับ ตอนนี้ผมมี account แล้วนะครับ ก็ผมจะ log in นะครับ log in นะครับ ขออนุญาตไปกด log in นอกจอนะครับ
ที่ผมไม่ได้ลงวันที่ไว้
ตรงนี้ให้ใส่อีเมลนะครับ
เพราะว่าผมโทรแล้วเขาไม่รับ
สักครู่นะครับ
รักค่าโทรแล้ว
นะครับ พอใส่ Account เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ให้ใส่นี่ครับ ที่มันอยู่ข้างขวานะครับ แล้วก็
ลาติน
นะครับใส่ password ไปนะครับ แล้วก็กด login นะครับLogin success นะครับ เรียบร้อยก็จะเข้ามาสู่หน้า activate ปุ๊บเขาจะบอกเลยว่า confirm your account นะครับเนี่ยที่จะทำการ activate นะครับ แล้วก็นี่ใช้ account นี้ไหมถ้าใช่ก็กดนี่เลยครับ activation ปุ๊บ เขาก็จะลิงก์ข้อมูลของ Osmo Pocket ตัวนี้ ขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ DJI มีเสียงด้วย ตึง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  เจ๋งไหมเจ๋งไหมเห็นไหม แล้วก็จะมีวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ให้คุณดู นะครับ ให้คุณดูว่าใช้งานยังไงเห็นไหมครับ สไลด์เมนูออกมาเมนูเลือกนะครับ เห็นไหมสไลด์จากล่างขึ้นมาได้ สไลด์จากบนซ้ายขวา วิธีการ center อะไรต่างๆอ่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะยังไม่เข้าสู่วิธีการใช้งานนะครับ ยังไม่เข้าสู่วิธีการใช้งานนะครับ เราจะเลยไปที่การ update firmware นะครับ firmware update ของตัว Osmo Pocket เลยนะครับ โดยการเขาจะเข้ามาสู่หน้า firmware update โดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ย เขาบอกว่า ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะ update ผ่านตัว Cellular Data หรือจะผ่าน Wi-Fi เท่านั้น แต่ตัวนี้นะครับเนื่องจากโทรศัพท์เครื่องนี้มัน Connect ผ่าน Wi-Fi อยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะ Connect ผ่าน Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ เราก็กด ดาวน์โหลดเลยนะครับกดดาวน์โหลดเลยนี่ครับเขาก็จะดาวน์โหลดนะครับเนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยปุ๊บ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 โอ้ Wi-Fi วันนี้เร็วมากนะครับ70 80 90 100 100%หมายถึงว่า firmware ตอนนี้ได้ดาวน์โหลดมาอยู่ในแอป DJI MIMO เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกด install เลยครับปุ๊บนะครับ อ๋อเขาบอกว่าให้ใส่การ์ดด้วยนะครับ ในการ์ดเนี่ยในเครื่อง Osmo เนี่ยต้องมีการ์ดด้วยนะครับ มีเนื้อที่ในการ์ดอย่างน้อย 100 เมก โอเค การ์ดครับ นี่อันนี้เป็น trick เล็กน้อยนะ ผมซื้อไดโซนะครับเนี่ยเป็นกล่องใส่ยานะครับ เอามาใส่ ทะดัง นี่ครับผมเขียนไว้เลยว่าด้านล่างนี้จะเป็น clean นะครับ คือเป็นการ์ดที่ยังไม่ได้ใช้ ด้านบนจะเป็นการ์ดที่ใช้แล้วนะครับ อันไหนใช้แล้วผมก็จะไว้ในนี้นี่ยังไม่ได้โหลดภาพออกเลยนะครับอ่ะ LS นี่คือ low speed ครับ เป็นพวกการ์ดธรรมดานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับการ์ด low speed นะครับ อันนี้ด้านล่างเป็น 64 32 16 จิกอะไรก็แล้วแต่อ่ะ มา เราเอาการ์ดใส่นะครับเอาการ์ดใส่นะถ้าใส่ไม่ได้เราถอดนี้ออกนะครับ เราเอาการ์ดใส่นะครับ เอาการ์ดใส่ตรงนี้ ใส่ถูกไหมเนี่ยถ้าใส่ไม่ถูกมันจะเอียงเอียงถ้าใส่ถูกใส่แบบนี้นะครับ เอาสีทองทองนี้ขึ้น ปึ๊บนะครับ แล้วก็ ดันมาเข้าไปนะครับสักครู่นะครับอ้าวไม่ได้เอาใหม่
หน้าประตู
เดี๋ยวใส่ไงวะ
งานของเดิมต่อ
อย่างนี้แหละถูกแล้วนี่ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้นะแล้วก็นี่เห็นไหมครับแล้วก็กดมันเข้าไป
หมายความว่า คนไม่ได้
ปั๊บปั๊บนะครับเนี่ยเห็นไหมวิธีการเอาออกก็คือกดลงไป ปั๊บปั๊บแล้วดึงออก นะครับใส่ลงไปก็
ว่าใช่
นะครับแล้วก็
แต่ผม
กด
196
มันจะดังก๊อกแก๊กนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เสียบกลับเข้าไปใหม่เหมือนเดิม นะครับเสียบเข้าไปใหม่เหมือนเดิม ปิดไปแล้วนะครับเราก็เปิดเครื่องมานะครับ สักครู่นะครับพอมันเชื่อมนะครับรอให้มันเชื่อมไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ phone connected นะครับ พอ phone connect แล้วเรากด install ได้เลยนะครับ
ตามมาแล้วนะ
ปุ๊บเห็นไหมครับ จะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มfail ปุ๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเข้ามาแล้วนะครับ อ๋อเข้ามาหน้านี้เลยฮะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามา
มีซากใครบ้าง
ปั๊บโทษทีครับนี่ครับ
หน้ามันออก
ถ้าอัปโหลด fail นะครับ
ผมว่าไปโยน
update fail มันจะมีเขียนตรงนี้ว่า new firmware ready to update เรากดตรงนี้เลยครับนะครับแล้วเราก็กด install นะครับ
อะไรนะที่เราเทา
fail
ใช่
นะครับไม่ได้
มันจะมีอยู่ที่ชนดิสเลย เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าทำไมหรือการ์ดมันไม่พอ ถ้าการ์ดมันไม่พอเรามาลอง format การ์ดก่อนนะครับ
我声音
ลอง format card format card อยู่ไหนวะ นี่นะครับ เห็นไหมกดตรงนี้นะครับแล้วก็ format card นะครับ format ได้ไหม ก็ว่างอยู่นะครับ
ใส่
อันนี้สดนะเนี่ยสดจริงๆนะเนี่ย
ของเก่า
อ้าว fail to format card error card error โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวเราการ์ดอื่นใส่นะครับ
อ๋ออันนู้นมันใส่ไม่อยู่นี่มัน3 G
เรามาเอาการ์ดอื่นใส่
นี่เองเหรอ
การ์ดมันอาจจะ low speed เกินไปนะครับ
เดินเยอะมาก มาใส่คอ
อันนี้ก็ได้นะครับนี่
ไม่ค่อยตก
SanDisk Extreme Pro 32 จิกใส่ลงไป
เล่น
อย่าลืมนะครับเอาสีทองขึ้นนะครับใส่เข้าไป
เมื่อก่อนผมแปลก
ปึ๊บ นะครับลองใหม่ผมว่าน่าจะเป็นที่การ์ดนะ
แล้วมีลูกพี่
ทุกคนคงถามแน่เลยเฮ้ยเมื่อกี้การ์ดอะไรอ่ะอัพไม่ได้นี่
นายคุณเดี๋ยวเล่นนี่ก่อน ทำเขียนอะ
ตั้ง
Sony
ตอนเขียนอะตอนเขียน
Classic U3 ไม่ได้นะ
แม่งโคตรละเอียดเลยทำ
เอาใหม่
สามมิติอะ
นะครับformat
นั่งทำ
เห็นไหมอันนี้ format card successful
แต่บอกเลยเหนื่อย
ผมว่าได้แน่นอนเราก็ออกมานะครับออกมา
เขียนไปครึ่งวัน
ก็น่าจะ
ที่ข้างนอกนะครับเขาบอกว่ามี firmware ready to update เรากด update เลยครับปุ๊บ
เออแต่พอมันออกมา
นะครับแล้วกด install ปุ๊บ
ได้ทำเอง
นะครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วครับนี่ครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นแล้ว3 4 5 6 7เรามารอนะครับ
ตอนตรวจ ที่
มีคนถามว่าเท่าไหร่ Android ใช้ได้ไหม Android ใช้ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า ต้องรอแอปหรือเปล่า นะครับเพราะว่าแต่ตอนนี้บน iOS เนี่ยแอปมาแล้ว
ตัวทำ
Android เมื่อวานมีลูกค้าใช้ Android มีแอปแล้วใช่ไหม
มีครับใช้ได้ครับ
มีแอปแล้วเมื่อ Android มีแอปแล้ว
สี่โน้ต
Note 9 Note อะไรนะ
Galaxy Note 9
Galaxy Note 9 นะครับ
ได้ครับได้
มา นะครับต่อไป Android ใช้ได้ราคาเท่าไหร่ครับOsmo Pocket นะครับนี่ตัวนี้นะครับ DJI Osmo Pocket ราคา 13,500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ตอนนี้ก็ทำการ update ไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ 50% แล้ว จริงๆแล้วไม่แนะนำให้ถือไปถือมานะ พอถึงขั้นตอนการ update เนี่ยแนะนำว่า วางไว้นะครับวางไว้นะครับอย่าไปยุ่งกับมันเยอะนะครับ ยุ่งมันเยอะ เดี๋ยวมันจะเฟลซะก่อนนะครับเนี่ยหน้าจอขึ้นว่า update ตรงนี้ ตรงนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็ไปเรื่อยๆนั่นไงว่าแล้ว เห็นไหม device disconnect fail เลย อ๋อแต่มันมาอัพต่อที่นี่เว้ยเฮ้ย นี่มันมาอัพต่อที่ตัวหน้าจอโอเคโอเคอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับเดี๋ยวมันจะ พังซะก่อนนะครับ อันนี้ของลูกค้าเรานะครับก็ลูกค้าเราก็ทำการถ้า อยากจะให้ update ให้เราก็ update ให้ด้วยนะครับ update activate test นะครับ ให้ด้วยนะครับ ที่ตัว Pocket ขึ้น 32% แล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอ ในถุงมีอะไรให้อีกระหว่างนั้นเรามาดูกันนี่ครับ สาย USB-C นะครับ USB-C จะสังเกตได้ว่าอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ณปัจจุบันนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนจาก Micro USB มาเป็น USB-C หมดแล้วนะครับอ่ะมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วมัน reboot อ้าวไม่เสร็จ 43% อ่ะไม่เสร็จนะฮะ เขาจะเปลี่ยนจาก Micro USB เป็น USB-C หมดแล้วนะครับ มัน connect กลับไปที่โทรศัพท์มันก็ต่อครับตอนนี้ 75% นะครับ เปลี่ยนเป็น USB-C เหตุผลของการเปลี่ยนจาก Micro USB เป็น USB-C เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่คือ Micro USB ครับจะเห็นว่าขนาดเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมากนะครับ success แล้วนะแต่เดี๋ยวเราจะกลับไปนะครับนี่เห็นไหมครับ ขนาดเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมากแล้วมันอ่อนแอมากครับมันอ่อนแอมากนะครับ แต่ USB-C ดูสิ แข็งแรงนะครับแล้วก็ Micro USB ธรรมดาเนี่ยสามารถใส่ได้ทิศทางเดียวคือถ้าเงยก็เป็นเงยแบบนี้เลยแต่ว่า USB-C เนี่ยเป็น reversible นะครับคือจะอย่างนี้ก็ได้หรือจะอย่างนี้ก็ได้หยิบสายขึ้นมาปุ๊บเสียบป้าบเข้าไปใช้ได้เลยแต่ Micro USB หยิบสายขึ้นมาปุ๊บต้องดูว่าอย่างนี้ หรืออย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ USB-C เนี่ยรองรับกระแสไฟที่สูงกว่า โวลต์ที่สูงกว่าและกระแสที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นเวลาชาร์จเนี่ยมันก็จะชาร์จได้เร็วกว่า นะครับแล้วก็ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลนี่จะเร็วกว่าอ่ะโอเคมาถึงตัว Osmo Pocket ของเรานะครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับว่า Osmo Pocket upgraded successfully นะครับเรากดโอเค ปั๊บ ตอนนี้มันก็น่าจะปิดไปนะครับเราเปิดใหม่ นะครับเราเปิดใหม่ฟึบฟริง เรียบร้อยเนี่ยพอมันต่อกับมือถือเดี๋ยวเขาดูนะครับพอมันรู้ตัวว่ามันต่อกับมือถือมันจะขึ้นว่า phone connected แล้วปิดจอนี้ไปแล้วก็มาใช้ต่อที่จอนี้ นะครับอ่ะวันนี้ก็คงอยู่แค่การ update firmware นะครับแล้วเดี๋ยวรีวิวการใช้งานวิธีการใช้งานพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่านแอป DJI MIMO นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Time Lapse Hyperlapse ถ่ายวิดีโอ Slow Motion เห็นไหม Panorama นะครับพวกนี้เดี๋ยวจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวมถึงวิธีการใช้งานโดยที่ไม่ผ่านแอป ก็คือใช้งานผ่านหน้าจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือก รูปแบบการถ่ายนะครับเมนู Setup นะครับ ต่างๆนะครับแล้วก็ นะครับฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นนี่ Recenter นะครับอะไรต่างๆพวกนี้เดี๋ยว นี่ ปุ๊บการหมุนกลับมาการหมุนกลับไปนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวจะมาสอน โดยละเอียดนะครับแล้วก็การรีพรีวิวภาพที่อยู่ในการ์ดนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ นี่เรามาคุยกันผ่านไอ้นี่ดีกว่าปั๊บ นะครับ นะครับมัน face tracking on นะครับนี่ทุกคนก็จะเห็นหน้าผมพอผมขยับมาอย่างนี้อึ๊บ เฮ้ยมันตามนี่มันตามนะครับ นี่มันตาม โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันผ่านไอ้นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครอยากได้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ inbox มาครับ
ที่พี่เขา
นะครับ สนใจสินค้าก็ติดต่อเราผ่าน Line แอดนะครับใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP หรือ inbox Facebook มาก็ได้นะครับยินดีตอบคำถามทุกคำถามให้รายละเอียดสินค้าทุกอย่าง นะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมกิ KRC นะครับตอนนี้ไลฟ์อยู่ที่ KRCSHOP พระราม 5 นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ คลิปหน้า นะครับสอนการใช้งาน
อะไรก็ไม่บอก
DJI Osmo Pocket นะครับสำหรับวันนี้ครับ
เน้นเงียบเลยไม่ตอบ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับทุกคน